เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบกับผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER นะวันนี้อยู่กับการจัดอันดับเช่นเคยกับวันพุธนั่นเองนะครับในวันพุธเนี่ยผมก็จะมาจัดอันดับเกม Battle Royale ที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้นั่นเองนะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมกับเพื่อนอยู่แล้วก็อยากเล่นเกม Battle Royale ด้วยเล่นหรือว่าเกมโดดร่มด้วยเนี่ยก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับโอเคเนาะก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเลยกันนะสำหรับคลิปนี้โอเคเดี๋ยวเรามีเกมอะไรกันบ้างนะครับไปดูกันเลย โอเคเราก็มาอยู่ที่เกมแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Cyber Hunter นั่นเองนะครับเป็นเกมจากค่าย NetEase นะครับที่พัฒนาโดยค่าย NetEase นั่นเองนะครับ Cyber Hunter นี่ก็เป็นเกมแนว Battle Royale โดดร่มที่มีอะไรต่างๆนานาให้เราเลือกเล่นมากมายในตัวเกมนะครับก็จะสามารถลอยได้นะครับมีปืนอะไรต่างๆที่อาจจะไม่เหมือนใครอาจจะเป็นแนวไซเบอร์ไซเบอร์หน่อยนั่นเองนะสามารถปีนกำแพงได้ด้วยนะสำหรับเกมนี้นะครับก็ต้องไปลองเล่นกันดูนะครับกราฟิกก็ถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่งเป็นเกมที่ค่อนข้างจะภาพสวยมากๆเลยนะครับโอเคนะสำหรับเกมนี้สามารถไปโหลดได้ในลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมเป็นเกมหนึ่งที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้ค่อนข้างจะสนุกนะครับไปลองเล่นกันดูนะ โอเคเราก็มาอยู่ที่เกมที่สองกันแล้วนะครับเกมที่สองเนี่ยเป็นเกมแนว Battle Royale มุมสูงเนาะก็จะมีชื่อว่า Royal Cross นั่นเองนะครับเป็นเกมแนว Battle Royale ผสม โมบ้า ด้วยนะครับในแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมีสายแตกต่างกันไปนะก็จะมีพวกสายใช้เวทใช้ดาบหรือว่าใช้ปืนหรือว่ายิงไกลนั่นเองนะครับก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะแล้วก็ในตัวละครเนี่ยก็สามารถมี skill เพื่อช่วยในการต่อสู้ด้วยนั่นเองนะครับก็เป็นเกมเอาชีวิตรอดที่เป็นแนวสไตล์ โมบ้า นี่นะครับในตัวเกมมันค่อนข้างจะสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็สามารถทำอะไรได้หลายอย่างสามารถเก็บพืชเก็บอะไรต่างๆเพื่อเอามา เป็นอาวุธหรือว่า craft ของได้นั่นเองนะครับเนาะก็ไปลองเล่นกันดูนะสำหรับเกม Royal Cross นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับเราก็มาอยู่ที่เกมที่สามเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Ride Out Hero นั่นเองนะครับ Ride Out Hero เนี่ยจะเป็นเกมแนว Battle Royale ผสม โมบ้า อีกแล้วนะครับแต่ว่ามันจะเป็นภาพมุมมองมุมมองบุคคลที่สามนั่นเองนะครับจากค่าย NetEase อีกแล้วนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีอะไรต่างๆให้เราเลือกเล่นมากมายในการใช้ skill ต่างๆเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปตามตัวละครเลยนะก็อาจจะมีสายแท้ง สายบวกหรือว่าสายบู๊สายเวทอะไรต่างๆนะครับค่อนข้างจะมีเยอะแยะมากมายให้เราเลือกเล่นนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับยังไม่เปิดให้บริการในไทยนะครับแต่ว่าเปิดให้ลงทะเบียนแล้วเนาะก็สามารถไปลงทะเบียนได้นะสำหรับใครที่ต้องการเล่นก่อนเนี่ยคือสามารถไปโหลดได้ในลิงก์ต่างประเทศได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นั่นเองนะสำหรับเกมนี้ เรามาอยู่ที่เกมที่สี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับใครที่อยากหาเกมแนวคล้ายๆ Titanfall เนี่ยแล้วก็เป็นแนว Battle Royale เนี่ยคือห้ามพลาดเกมนี้นะเกมนี้นะครับก็จะมีชื่อว่า Super Mega Champion นั่นเองนะครับเป็นเกมแนว Battle Royale ที่เราเนี่ยจะสามารถขี่หุ่นยนต์ได้นั่นเองนะครับในแต่ละตัวละครของเราเนี่ยก็จะมีหุ่นยนต์แตกต่างกันไปนะครับแม้กระทั่งหุ่นยนต์ที่สามารถตีไกลได้ตีใกล้ได้แทงได้นะครับก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่ค่อนข้างจะแปลกใหม่สำหรับเกม Battle Royale เนี่ย นะครับผมโอเคนะก็สามารถไปโหลดเล่นกันได้นะสำหรับเกมนี้ก็เล่นมันมาเล่นเพลินได้ก็สามารถขี่หุ่นยนต์ได้คือผมชอบตรงที่สามารถขี่หุ่นยนต์ได้เท่ดีนะสำหรับใครที่หาเกมแนวขี่หุ่นยนต์เนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกม Super Mega Champion นั่นเองนะครับผม เราก็มาอยู่ครึ่งทางเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับเกมที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วก็เป็นที่ดังในไทยอยู่ก็คือเกมที่มีชื่อว่า Garena Free Fire ต้องบอกก่อนเลยว่าค่อนข้างจะเด็กในไทยเนี่ยค่อนข้างจะเล่นเยอะมากๆนะสำหรับเกม Garena Free Fire เนี่ยเพราะในตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่เล่นง่ายแล้วก็ไม่กินสเปคสำหรับโทรศัพท์ที่ไม่ค่อยแรงนะครับคือมันค่อนข้างจะตอบโจทย์สำหรับ คนที่ไม่มีโทรศัพท์แรงมันก็จะทำให้ สามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัยแล้วก็ในกราฟิกในเกมเนี่ยค่อนข้างจะมีภาพที่ค่อนข้างสวยขึ้นด้วยนั่นเองนะครับจากแต่ก่อนเนาะสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นหรือว่าต้องการจะโหลดเนี่ยคือสามารถไปโหลดเล่นกันได้แต่ว่าใครที่ไม่ชอบแนวล็อกเป้าหรือว่าล็อกหัวเนี่ยคือก็อาจจะไม่ต้องเล่นกันได้นะสำหรับเกมนี้เพราะเกมนี้มันจะเป็นระบบล็อกตัวให้สามารถยิงได้ง่ายขึ้นเนาะเพราะว่ามันจะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์สำหรับคนไทยหรือว่าเด็กไทยนี่เยอะนะครับก็สามารถไปโหลดได้นะสำหรับเกมนี้สำหรับใครที่ชอบแนวแฟนตาซีหน่อยๆคือเป็นเกมนี้ค่อนข้างจะมีแฟนตาซีเยอะนะครับก็ไปโหลดลองเล่นกันได้นะสำหรับเกมนี้ค่อนข้างจะสนุกนะครับ เราก็มาอยู่ที่เกมที่หกกันแล้วนะครับเกมที่หกเนี่ยก็ตามมาติดๆต่อจากเกม Garena Free Fire นะครับคือเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีคนเล่นเยอะนะสำหรับเกมที่หกเนี่ยก็คือเกมที่มีชื่อว่า พับ จี Mobile นั่นเองนะครับ พับ จี Mobile เนี่ยเป็นเกมที่ถอดออกมาจาก พี ซี เลยนะครับ ในตัวเกมเนี่ยก็จะมีตัวขาย พี ซี เยอะแยะมากมายนะครับ ก็ทั้งก็จะมีอาจจะมีสกง skin ที่เพิ่มอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ map ใหม่ๆที่อัปเดตมาเรื่อยๆให้ท่านผู้ชมเนี่ยไม่เบื่อกันนะครับ แต่ก็ในตัวเกมเนี่ยก็สามารถบรรจุคนได้ถึงบรรจุคนได้ถึง หนึ่งร้อย คนเลยทีเดียวนะครับ ใครที่ชอบเล่นเกมนานๆเล่นเกมแบบยาวๆเนี่ยคือยกให้เกมนี้เลยนะครับ แล้วก็กราฟิกในเกมค่อนข้างจะสูงเนี่ยสำหรับใครที่เป็นโทรศัพท์สเปคต่ำเนี่ยอาจจะไม่สามารถเล่นได้เลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องมาลองเล่นดูแล้วกันว่าจะสนุกสักแค่ไหนสำหรับเกม พับ จี Mobile คือคนเล่นเยอะมากๆนะครับผมโอเค ลิงก์โหลดใต้คลิปเลยนะสำหรับใครที่ต้องการเล่นอยู่ โอเค เราก็มาอยู่ที่เกมที่เจ็ดนะครับ เกมที่เจ็ดเนี่ยก็คือใครที่ชอบเล่นเกมแนว Fortnite แล้วก็อยากหาเกมแนว Fortnite เล่นอยู่เนี่ย ก็คือห้ามพลาดเลยนะ เพราะแนวคือ Fortnite มันโดนแบนไปแล้วนะครับ ก็คือห้ามพลาดเลยนะสำหรับเกมนี้ เกมนี้ก็มีชื่อว่า Creative Destruction นั่นเองนะครับ เป็นเกมแนวออกคล้ายๆ Fortnite นั่นเองนะครับคือมันสามารถสร้าง barrier สร้างกำแพงไต่ไปได้นะครับ ในตัวเกมคือค่อนข้างจะมีความแฟนตาซีอยู่ในตัวนะครับ ก็คือทำออกมาคล้ายๆ Fortnite เลยนะสำหรับเกมนี้ แล้วเกมนี้นะครับก็ค่อนข้างจะมีความสนุกในตัวอยู่แล้ว คือใครที่ชอบเล่นเกมแนวนี้อยู่คือห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับ ก็มีอาวุธต่างๆให้เราเลือกเล่น แล้วก็มีสกง skin ให้เราเลือกใช้เลือกซื้อได้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องมาลองเล่นดูแล้วกันแล้วสำหรับเกมนี้นะฮะ มาเราก็มาอยู่ที่เกมที่แปดนะครับ เกมที่แปดเนี่ยคือเอาใจคนที่ชอบเล่นเกม Battle Royale ผสม MOBA อีกแล้วนะครับ ก็คือเกมที่มีชื่อว่า Overdog นั่นเองนะครับ Overdog เนี่ยเป็นเกมแนว Battle Royale ผสม MOBA ที่มีความแฟนตาซีค่อนข้างจะเยอะนะสำหรับเกมนี้นะครับ แล้วเกมนี้นะครับจะมีตัวละครเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวให้เราเลือกจับเลือกใช้นะครับ ในแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมี skill แตกต่างกันไปเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมนี้ที่ค่อนข้างจะมีความสนุกอยู่ในตัวแล้วมีแล้วก็ไม่กินกราฟิกด้วยนะสำหรับเกมมือถือสเปคต่ำเนี่ยก็คือสามารถเล่นได้แน่นอนเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะมีภาพค่อนข้างจะสวยนะครับ ก็ต้องมาลองเล่นดูแล้วกันนะสำหรับเกมนี้ว่าจะสนุกแค่ไหนนะครับ ก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะสำหรับเกมนี้ โอเค เราก็มาอยู่ที่เกมรองอันดับสุดท้ายนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Call of Duty Mobile นั่นเองนะครับ เกม Call of Duty Mobile เนี่ยมันเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะโด่งดังมาใน พี ซี อยู่แล้ว แล้วก็คอนโซลอยู่แล้วเนาะคือเขาก็เลย port ลงมามือถือบ้างนะครับ ในการ port ลงมามือถือเนี่ยก็จะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีคนเล่นค่อนข้างจะเยอะด้วยนะฮะ ตัวเกมเนี่ยไม่ใช่ไม่ไม่ใช่มีแค่ยิงอย่างเดียว คือมีโหมด Battle Royale ให้เราเลือกเล่นด้วยนะครับ ในโหมด Battle Royale เนี่ยก็จะอาจจะแปลกจากเพื่อนนะครับหน่อยๆ เพราะว่ามันจะสามารถขี่เฮลิคอปเตอร์ได้ ในการโดดร่มอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนตัวอย่าง พี ซี เลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องมาลองเล่นดูด้วยกันสำหรับเกมนี้ค่อนข้างสนุกเล่นเพลินๆเล่นมา แล้วก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะสนุกมากๆเลยคือมันสามารถเล่น Battle Royale ได้แล้วก็สามารถเล่นแบบยิงกันได้นะครับ ก็ในตัวเกมก็มีสกง skin ให้เลือกใช้เหมือนกันนั่นเองนะครับ ต้องมาลองเล่นดูแล้วกันนะสำหรับเกม Call of Duty Mobile นั่นเองนะฮะ ครับเราก็มาอยู่ที่เกมสุดท้ายหรือว่าเกมสุดท้ายที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Omega Legend นั่นเองนะครับ Omega Legend เนี่ยก็เป็นเกมแนว Battle Royale ที่เป็นเกมแบบว่าผสมผสานผสมผสานแต่ละเกมเนี่ยอาจจะผสมตัวของ พับจี Apex Legends แล้วก็ Fortnite รวมในเกมเดียวเลยนะครับก็ต้องมาลองเล่นกันดูนะครับว่าสนุกสักแค่ไหน แต่ว่าในตัวนี้นะครับเกม Omega Legend เนี่ยจะยังไม่มีใน Play Store ไทยนะครับคือสามารถไปโหลดในลิงก์ต่างประเทศได้เนาะคือเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมันมากๆ แล้วก็สนุก แต่ว่าถ้าเข้า Play Store เนี่ยจะมีโอกาสโดนติดแบนไหมนี่ก็ไม่รู้นะครับ คือตอนนี้ยังไม่เข้าเนาะคือสามารถไปลองเล่นกันได้นะสำหรับใครที่ต้องการเล่นเนี่ย ก็คือลิงก์โหลดใต้คลิปเลยนะ เป็นเกมที่ผสมผสานอะไรอ่ะนะสำหรับใครที่หาเกมคล้ายๆแนว หลายๆตัวอยู่ดีคือห้ามพลาดเกมนี้เลยทีเดียวนะสำหรับเกม Omega Legend นะฮะ โอเคนะครับ ก็เป็นไงบ้างสำหรับ สิบ อันดับเกมที่เป็นเกมแนว Battle Royale ที่สามารถเล่นกับเพื่อนนะครับได้นั่นเองนะครับ ก็ถือว่ามีหลายเกมที่ค่อนข้างจะมีความสนุกอยู่ในตัว แล้วก็มีความน่าเล่นมากๆนั่นเองนะครับ แล้วก็ภาพเนี่ยค่อนข้างจะสวยนั่นเองนะครับ ก็สามารถไปโหลดได้ในใต้ล่างคลิปเลยทีเดียวทั้ง สิบ เกมนะครับ หรือว่าใครอยากขอเกมเนี่ยคือสามารถขอมาได้ใต้ล่างคลิปเลยทีเดียวสำหรับคลิปนี้เนาะโอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าจะเป็นการ จัดอันดับอะไรว่าเล่นเกมอะไรหรือว่าไลฟ์สดอะไรนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกันนะครับผมเนาะโอเค